สวัสดีครับมาพบกับผมนายวรวุฒิบุญมีกับช่องทางนี้กฎหมายกับธรรมะในเวอร์ชั่นภาษาไทยคลิปที่สองนะครับเมื่อคลิปที่แล้วนี่ อาจจะพูดในเนื้อหาสาระเร็วไปหน่อยนะครับวันนี้จะมาทบทวนก่อนที่จะ พูดในส่วนของต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ คลิปก่อนนี่ผมยกตัวอย่างว่าผมนะครับไปเป็นหนี้เขาไปยืมเงินเขานะครับพอไปยืมเงินเขาแล้วนะครับเจ้าหนี้มาทวงแล้วไม่ยอมจ่ายนะครับ ผมเนี่ย เป็นลูกหนี้นะครับเจ้าหนี้เขามีสิทธิ์ที่เรียกร้องนะครับถ้าภาษากฎหมายเขาเรียกว่าสิทธิเรียกร้อง เรียกร้องให้ลูกหนี้อย่างผมเนี่ย คืนเงินให้กับเขาพร้อมดอกเบี้ยนะครับ ผมเนี่ยมีหน้าที่ที่จะต้องจ่ายเงินคืนทั้งต้นเงินหรือดอกเบี้ยหรือในในระหว่างที่ยังไม่พร้อมที่จะจ่ายคืนต้นเงินก็ต้องจ่ายดอกเบี้ยให้เขาแล้วแต่เราตกลงกัน ในเมื่อลูกหนี้อย่างผมเนี่ยไม่ทำตามหน้าที่นะครับเจ้าหนี้เขาก็มีสิทธิ์ที่จะบังคับ ให้ลูกหนี้อย่างผมเนี่ยชำระหนี้ให้กับเขานะครับ แต่ว่า แม้ว่าทางเจ้าหนี้เขาจะมีสิทธิเรียกร้องอย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้แต่เขาไม่มีอำนาจหรือไม่มีสิทธิ์ที่จะดำเนินการได้ด้วยตนเองนะครับจะไปแจ้งความให้ตำรวจมาจับในฐานะที่ลูกหนี้ไม่ปฏิบัติตามที่ตกลงกันนะครับก็ไม่ได้เพราะว่าคดีแพ่งไม่ใช่คดีอาญา นะครับเขามีทางเดียวก็คือว่าต้อง ใช้สิทธิ์ทางศาลคือต้องไป ยื่นฟ้องต่อศาลนะครับ และศาลมีคำพิพากษา นะครับให้ผมชำระหนี้แล้วนะครับ ทางฝ่ายเจ้าหนี้เองนะครับก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะบังคับคดีได้ด้วยตนเองไม่มีสิทธิ์ที่จะเอาทรัพย์ของลูกหนี้อย่างผมไปตีใช้หนี้นะครับ หรือ แม้ว่าศาลมีคำพิพากษาให้ลูกหนี้อย่างผมชำระเงินแล้วนะครับลูกหนี้อย่างผมเนี่ยไม่ยอมทำตามที่ศาลสั่งนะครับเจ้าหนี้จะไปนำเจ้าพนักงานตำรวจมาจับ ในข้อหาไม่ปฏิบัติตามคำสั่งศาลได้ไหมครับก็ไม่ได้นะครับ หลายคนเข้าใจเอ๊ะทำไมไม่ได้ล่ะก็เพราะว่าศาลพิพากษามาแล้ว คุณไม่ปฏิบัติตามคำพิพากษานะครับก็มีความผิดอาญาสิใช่ไหมครับซึ่งหลายคนเข้าใจเช่นนั้น ก็เข้าใจ ไม่ผิดที่เข้าใจเป็นเช่นนั้นนะครับเพราะว่าบางประเทศนะครับการไม่ปฏิบัติตามคำสั่งศาลในคดีแพ่งอาจจะเป็นความผิดอาญาได้นะครับแต่ประเทศไทยเรานะครับการไม่ปฏิบัติตามคำพิพากษาในคดีแพ่งไม่เป็นความผิดอาญานะครับเนื่องจากว่ากฎหมายบ้านเรานะครับมีช่องทาง ที่จะให้เจ้าหนี้ดำเนินการบังคับคดีผ่านเจ้าพนักงานที่ชื่อว่าเจ้าพนักงานบังคับคดีสังกัดกรมบังคับคดีนะครับ อันนี้เป็นที่มาของ อำนาจหน้าที่ของเจ้าพนักงานบังคับคดีนะครับการบังคับคดีเกิดขึ้นเมื่อ ลูกหนี้อย่างผมไม่ปฏิบัติตามคำพิพากษา และเกิดขึ้นเมื่อเจ้าหนี้อย่างเขา นะครับไปยื่นคำร้องต่อศาลขอให้ศาลออกหมายตั้งเจ้าพนักงานบังคับคดีนะครับในคลิปที่แล้วนะครับได้พูดไปจนถึงขั้นที่เจ้าหนี้ได้ไป สืบสืบทรัพย์แล้วก็ยึดทรัพย์ผมไปแล้วนะครับแต่ว่าเนื้อหาในส่วนนี้ผมได้พูดข้ามไปนะครับเนื่องจากว่า อยากพูดให้กระชับนะครับ เมื่ออยากพูดให้กระชับนะครับ เนื้อหาสาระบางส่วนนะครับ อาจจะข้ามไปนะครับซึ่งมามานั่งพิจารณาอ๋อเราข้ามเนื้อหาสาระในส่วนนี้ไปนะครับก็ก็เลยต้องมาพูดย้อนให้ฟังนะครับเพื่อความเข้าใจในในขั้นตอนต่อไปนะครับ ในคลิปที่แล้วผมได้เล่าเกี่ยวกับกรณีที่เจ้าหนี้นะครับแม้ว่า จะเป็นเจ้าหนี้ นะครับเขาก็ยังมีหน้าที่ที่จะต้องไปสืบครับไปสืบทรัพย์ ว่าลูกหนี้มี ทรัพย์สินอะไรบ้างนะครับเจ้าพนักงานบังคับคดีไม่ได้มีหน้าที่ในการสืบทรัพย์นะครับเจ้าพนักงานบังคับคดีมีหน้าที่ที่จะตรวจสอบว่าทรัพย์ที่เจ้าหนี้ขอยึดเป็นของจำเลยหรือไม่นะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาเข้าเนื้อหาในคลิปนี้เลยละครับ อ่าดูตามชาร์ตนะครับ ในคลิปที่แล้วนะครับ อ่าผมได้เล่าเกี่ยวกับกรณีเจ้าหนี้นะได้ไปคัด หมายบังคับคดีนะครับ แล้วก็ ไปขอคัดทะเบียนราษฎร์นะครับ แล้วก็นำทะเบียนราษฎร์ของผมเนี่ยไป ที่สำนักงานที่ดินไปเจอว่าผมมีที่ดินนะครับแล้วเขาก็ถ่าย รูปทรัพย์นะ บ่งชี้ได้ว่าที่ดินแปลงนี้อยู่ที่ไหนทำแผนที่ แล้วก็เจ้างานบังคับคดีพิจารณาแล้วว่า ทรัพย์เนี่ยเป็นของจำเลยไม่มีเหตุขัดข้องไม่มีข้อห้ามโอนภายในสิบปีนะครับมีชื่อ ผมเป็นผู้ถือกรรมสิทธิ์เจ้างานบังคับคดีก็ดำเนินการยึดให้นะครับโดยมีหนังสือแจ้งการยึดไปยังสำนักงานที่ดินนะครับแล้วก็มีหมายแจ้งการยึดไปที่ภูมิลำเนาแล้วก็ มีการปิดประกาศณที่ตั้งทรัพย์นะครับมาขั้นตอนต่อไปเรามาเริ่มกันเลยนะครับ เนื่องจากว่ากรรมสิทธิ์ในทรัพย์ยังเป็นของลูกหนี้อยู่นะครับกรรมสิทธิ์ในทรัพย์ยังเป็นของลูกหนี้อยู่เจ้างานบังคับคดีนำ ยึดทรัพย์เพื่ออะไรครับยึดทรัพย์เพื่อนำมาขายทอดตลาดนำเงินที่ได้จากการขายนั่นแหละครับมาชำระหนี้ให้กับทางโจทก์นะครับ อ่าเราข้ามไปประเด็นหนึ่งอ่าสมมติว่า ทรัพย์ที่ยึดนะครับประเมินราคาไว้ สี่แสน บาทอ่าทรัพย์ที่ยึดไว้เนี่ยประเมินราคาไว้ สี่แสน บาทนะครับแต่ว่าผมเป็นหนี้ เจ้าหนี้อยู่ สองหมื่น อ่ะ เอาเป็นว่า สองหมื่น แล้วกันนะ อันนี้สมมตินะครับ ผม ก็ไปติดต่อหาเจ้าหนี้นะโอ้ผมมีเงินอยู่หมื่นหนึ่ง ขอจ่ายหมื่นหนึ่งแล้วปิดจบได้ไหมครับ อ่าเจ้าหนี้สมมุติเจ้าหนี้เห็นใจนะผมก็ไปกราบขอโทษเจ้าหนี้ที่เคยพูดจาล่วงเกินไปอ้าวเจ้าหนี้เห็นใจอ้าวยอมรับเงิน หนึ่งหมื่น บาทนะ ศาลพิพากษาให้ สองหมื่น นะเจ้าหนี้เอาแค่หมื่นเดียว ยอมรับหมื่นหนึ่ง เจ้าหนี้พอใจ เจ้าหนี้ก็จะมาแถลงต่อเจ้างานบังคับคดีขอถอนการยึดเนื่องจากได้รับชำระหนี้จนเป็นที่พอใจแล้วอ่าเรื่องก็จบไปก็จะไม่มีการขายทอดตลาด แต่ถ้าเป็นในกรณีกลับกันนะครับ อ่าที่ผมยกตัวอย่างเนาะผมไปพูดว่า อ่า อยากได้ก็ไปฟ้องเอาอ่าเจ้าหนี้โกรธครับ พูดยังไงเจ้าหนี้ก็ไม่ยอม อ่าเจ้าหนี้บอกอยากจะขายอ่าไหนบอกว่าอยากได้ไม่ฟ้องเอา อยากจะขายอ่า อยากจะขายที่ให้ได้อ่าอยากจะบังคับเจ้าหนี้อยากจะบังคับลูกหนี้ให้ได้ไม่ยอมครับ ให้ อ่าหมื่นแปดก็ไม่เอาหมื่นเก้าก็ไม่เอา ให้สองหมื่นก็ไม่เอาอ่านะครับ ก็มีอยู่ทางหนึ่งก็คือ ลูกหนี้อย่างผมนี่ถ้าเกิดมีเงินก้อนก็เอาเงิน สองหมื่น บาทตามที่ศาลพิพากษาไปวางชำระที่สำนักงานบังคับคดีก็จะไม่มีการขายทอดตลาดเช่นกันครับพร้อมค่าธรรมเนียมถอนด้วยนะครับ อ่าแต่ถ้าเกิดไม่เกิดกรณีสองอย่างนี้นะครับก็จะเกิดการขายทอดตลาดนะครับ การขายทอดตลาดของสำนักงานบังคับคดีนะครับทั่วประเทศก็จะมีประกาศเขาเรียกว่าประกาศขายทอดตลาดนะครับก็จะกำหนดวันขายซึ่งปัจจุบันนี้ก็จะกำหนดการขายอยู่หกนัดนะครับ นะครับแต่ละนัดก็จะห่างกันอยู่ประมาณสามสัปดาห์นะครับ นัดหนึ่งนัดสองนัดสามนัดสี่นัดห้านัดที่หกถ้าเกิดว่านัดแรกมีการขายได้นะครับนัดที่สอง สาม สี่ ห้า หกก็จะไม่มีการขายนะครับคือการขายแต่ละครั้งในขายได้นี่จะขายได้อยู่ครั้งเดียว นะครับ ก่อนการขายก็จะปิดประกาศไปที่ เดิมที่เคยปิดประกาศยึดทรัพย์แล้วครับ ปิดที่ตั้งทรัพย์ปิด แจ้งให้จำเลยทราบณภูมิลำเนานะครับก็ปิดเหมือนเดิมแต่เพิ่มเติมคือสถานที่ราชการนะครับก็จะปิดที่สำนักงานที่ดิน ศูนย์ราชการนะครับ บุคคลทุกคน ที่ไม่มีข้อห้ามตามกฎหมายสามารถซื้อได้เข้าซื้อได้แข่งราคากันนะครับโดยที่จำเลยเองก็มีสิทธิ์ที่จะเข้าสู้ราคา นะครับแต่จำเลยเนี่ย เนื่องจากว่าถ้าจำเลยซื้อได้นะครับชื่อ หลังโฉนดก็จะกลายเป็นของจำเลยเช่นเดิมนะครับเมื่อไม่พอหนี้นะครับโจทก์เขาก็มายึดได้เหมือนเดิมยกตัวอย่างเช่นถ้าเกิดว่า อ่าผมเป็นหนี้เขาห้าแสนอ่าผมเป็นหนี้เขาห้าแสนแล้วที่ขายได้ สี่แสนห้านะครับ สี่แสนห้าก็เหลือหนี้อยู่ห้าหมื่น อ่าผมอุตส่าห์ซื้อได้ในราคาสี่แสนห้าเงินสี่แสนห้าก็ไปใช้หนี้ให้กับโจทก์ แต่ด้านยังมีหนี้เหลืออยู่ห้าหมื่นอ้าวโจทก์ก็เห็นแล้วนี่เอายังมีเป็นชื่อจำเลยเป็นผู้ถือกรรมสิทธิ์โจทก์เขาก็มายึดได้อีกถ้ายังไม่พ้นสิบปีใช่ไหมครับ นะครับก็เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมจำเลยเขาไม่นิยมมาซื้อเองนะครับแต่โดยหลักกฎหมายแล้วนี่จำเลยมีสิทธิ์ซื้อทรัพย์ได้นะครับไม่มีข้อห้าม มาดู ชาร์ตต่อไปนะครับคลิปนี้เดี๋ยวพยายามพูดให้จบในคลิปนี้นะครับเรื่องการบังคับคดีขายทอดตลาดอาจจะระยะเวลาอาจจะเกินสิบนาทีนะครับ อ่าขั้นตอนก็คือว่า จะวางเงิน มัดจำเข้าสู่ราคานะครับราคาที่ผมบอกเมื่อสักครู่นี้ สี่แสน บาทเนาะก็น่าจะวางที่อาจจะวางเงินที่ สองหมื่นห้าพัน ก็จะแข่งราคากันนะครับใครที่สนใจซื้อที่ผมนะครับ ก็วางเงินมัดจำ สองหมื่นห้าพัน ก็จะแข่งกันสมมติว่าแข่งกันได้ที่ราคา ห้าแสน บาทนะ อ่าแข่งได้ราคาที่ ห้าแสน บาท ผู้ซื้อได้นะครับต้องวางเงินส่วนที่เหลืออีก สี่แสน เท่าไหร่ สี่แสนเจ็ดหมื่นห้าพัน ภายในกำหนดสิบห้าวัน หรือถ้าเกิดหาเงินไม่ทันก็มีสิทธิ์ที่จะขอขยายวางเงินนะครับได้ไม่เกินสามเดือนนะครับซึ่งจะต้องยื่นคำร้องขอขยายวางเงินนะครับหากชำระครบแล้วนะครับ ชำระครบแล้วเจ้างานบังคับคดีก็จะมีหนังสือ โอนกรรมสิทธิ์ให้นะครับให้ผู้ซื้อผู้ซื้อก็จะถือหนังสือตัวนี้แหละไปยื่นที่สำนักงานที่ดินนะครับโดยที่ลูกหนี้ไม่ต้องมาเซ็นโอนให้ไม่ต้องไม่ต้องมารอให้ลูกหนี้ยินยอมโอนที่ให้นะเพราะเป็นการบังคับขายตามคำสั่งศาลนะครับ หากลูกหนี้ ยังอยู่ ผู้ซื้อนะครับอันนี้สำคัญนะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญผู้ที่ซื้อทรัพย์ได้จากการขายทอดตลาดนะครับ แม้ว่าหลังโฉนดจะเป็นเป็นชื่อของเราแล้วนะครับ แต่ก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปขับไล่ ผู้ที่ครอบครองทรัพย์อยู่ก่อนนะครับเนื่องจากว่ากฎหมายบ้านเราถือว่า ไม่มีการรบกวนการครอบครองเนื่องจากว่าจำเลยเขาอยู่ก่อนแล้ว เขาอยู่ที่ของเขาแล้วคุณซื้อได้ คุณซื้อได้ก็จริงนะครับแต่เขาอยู่ก่อนคุณมันก็เลยไม่มีการรบกวนการครอบครองเพราะฉะนั้นแล้ว ผู้ซื้อทรัพย์ได้ต้องไปยื่นคำร้องต่อศาลขอให้ออกหมายบังคับคดีนะครับ ดำเนินการขับไล่โดยเจ้าพนักงานบังคับคดีเช่นเดิมครับ อันนี้เดี๋ยว เอาไว้โอกาสหน้านะครับเดี๋ยวจะมาเล่าเรื่องการ บังคับคดีขับไล่ให้ฟังนะครับอันนี้เป็นภาพรวมของการบังคับคดีนะครับเป็นภาพรวมของการบังคับคดีที่จะมาเล่าสู่กันฟังนะครับ เดี๋ยว ในโอกาสต่อๆไปนะครับจะมาอธิบาย ในส่วนของขับไล่ให้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับ เช่นเดิมนะครับเดี๋ยวเราปิดท้ายกันด้วย ธรรมะส่งท้ายนะครับ ธรรมะส่งท้ายของเรา เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ อ่ามาแล้วครับ แต่ว่าหน้าคนหาย เดี๋ยวนะครับ เกิดข้อผิดพลาดเล็กน้อยนะครับ เนื่องจากว่า ยังใช้โปรแกรมไม่คล่องนะครับ แต่ว่าก็ถ้าถ้าใครติดตามนะครับ ก็จะเห็นว่าอ๋อก็ มี ความเปลี่ยนแปลงนะครับ คือเมื่อก่อนนี้ไม่มีชาร์ตให้ดูนะครับ เพราะว่าทำไม่เป็นนะครับ อันนี้ก็เริ่มหัดทำนะครับ อ่ามาแล้วนะครับ อันนี้ เป็นพุทธวจนะเช่นเดิมนะครับ ก็จะบอกว่าความเกิดเป็นทุกข์ล่ำไปทุกชาตินะครับ ความเกิดคืออะไรนะครับ อา อาจจะเกิดความเกิดเนี่ย ในทางธรรมนี่ก็คือว่าเมื่อนึกคิด ตริตรึกนะครับ เกิดภพนะครับ อันนี้คือการเกิด ในทางธรรมนะครับ เมื่อมีการเกิดขึ้นมาแล้วก็ต้องมีอะไรครับ มีการตาย หากไม่มีการเกิดก็ย่อมไม่มีการตาย เพราะฉะนั้นแล้วในพุทธวจนะบทนี้ก็เลย กล่าวไว้ว่า เมื่อมีความเกิดเกิดขึ้นนะมันก็มีการมีทุกข์ตามตัวเป็นเหมือนเงาตามตัวนะครับ หากไม่อยากให้มีการการตายก็ต้องไม่ให้มีการเกิดนะครับ อันนี้ก็เป็นธรรมะที่ฝากไว้นะครับ หากท่านใดสนใจนะครับธรรมะแล้วก็กฎหมายที่น่าสนใจนะครับ ก็ติดตามได้นะครับ ในคลิปต่อไปเดี๋ยวจะนำเสนอ นะครับ น่าจะเป็นเรื่องขายฝากจำนองนะครับ ขายฝากกับจำนองต่างกันอย่างไร ซื้อขาย ซื้อขายมียังไงบ้าง ซื้อขายธรรมดากับซื้อขายอสังหาริมทรัพย์ต่างกันยังไงนะครับเนี่ยผมจะนำเสนอ โดยคลิปแรกก็จะพูดเป็นภาษาอีสานนะ แล้วคลิปต่อมาก็จะพูดเป็นภาษาไทยนะครับ ในเนื้อหาเดียวกันนะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ